ครับอยู่กับบุ๊กนะครับในเพจ Asia Bookie Live Thailand นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวเรื่องฟุตบอลเช่นเคยนะครับผมมาข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนทีมชาติอังกฤษนะครับก็เรียกว่าฟอร์มนี่สุดยอดไปเลยนะครับเอาชนะลัตเวียนะครับห้าประตูต่อศูนย์นะครับก็เรียกว่าไม่พลิกโผแต่อย่างใดนะครับเพราะต้องบอกว่าทีมชาติอังกฤษนะฮะชุดนี้นะครับค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆนะครับแล้วก็ ทุกทัวร์นาเมนต์นะครับที่ เล่นลงเล่นในเกี่ยวกับเรื่องของทีมชาตินะครับค่อนข้างที่จะเป็นเต็งนะฮะเต็งหนึ่งหรือไม่ก็เต็งสองครับวนอยู่แค่นี้นะครับก็ที่เหลือเนี่ยก็คือแค่ลุ้นนะครับในเรื่องของการประสบความสำเร็จนะครับในระดับทีมชาตินะครับเพราะว่าอังกฤษเนี่ยบอกเลยว่าขาดหายในเรื่องของการเป็นแชมเปี้ยนมานานนะครับเมื่อคืนนะครับผมโทมัสทูเคิลนะครับได้ออกมาพูดถึงแอนโทนีกอร์ดอนนะครับกอร์ดอนเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเล่นนะฮะให้กับทีมชาติเนี่ยฟอร์มดีมากๆเลยทีเดียวนะก็เป็นนักเตะที่เรียกว่าอาอาจจะไม่ได้ดูโดดเด่นนะครับจน เขาเรียกว่าไม่ได้ดูโดดเด่นเป็นที่สุดนะครับสำหรับในทีมเพราะต้องบอกว่าทีมชาติอังกฤษเนี่ยเต็มไปด้วยซุปเปอร์สตาร์นะครับแต่ว่าถ้าเอาเรื่องของฟอร์มการเล่นความเหมาะสมเนี่ยนะครับทูเคิลเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบกอร์ดอนนะครับผมแล้วก็สิ่งสำคัญเลยที่เราเห็นนะก็คือกอร์ดอนเนี่ยอยู่ในรูปแบบแผนการเล่นของทูเคิลนะครับแล้วก็ทำได้ดีมากๆนะทูเคิลนะครับเขาบอกถึงกอร์ดอนอย่างนี้นะเขาบอกว่ากอร์ดอนเนี่ยเป็นนักเตะที่เขาเรียกว่า สามารถเลี้ยงนะครับทำลายนะครับเกมรับของคู่แข่งได้ อย่างสบายนะครับแล้วเขาก็ทำแบบนี้ได้อยู่เรื่อยๆนะครับมีความสม่ำเสมอนะครับในการฉีกแนวรับนะครับเลี้ยงนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยเขาวิ่งเอาตายนะครับนี่คือจุดแข็งของเขานะครับกอร์ดอนเนี่ยค่อนข้างที่จะวิ่งไล่ press เนี่ยได้ตลอดเวลาเลยนะครับมีความขยันนะครับมุ่งมั่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาก็บอกเลยว่าตัวเขาเองค่อนข้างปลื้มนะครับสำหรับกอร์ดอนนะครับแล้วก็น่าจะพากอร์ดอนไปนะครับลุยนะครับฟุตบอลลีกทัวร์นาเมนต์ที่กำลังจะถึงนี้นะครับสำหรับทีมชาตินะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีของกอร์ดอนนะก็เชื่อว่าพอ โค้ชนะครับออกมาพูดชื่นชมแบบนี้ก็คงจากเดิมวิ่งเอาตายแล้วนี่น่าจะวิ่งเอาตายกว่าเดิมอีกนะครับเพราะว่าอย่าลืมครับกอร์ดอนนะครับ เขาต้องเล่นแย่งตำแหน่งนะครับอย่างมาคาแรชฟอร์ดนะครับรวมถึงปีกของทีมชาติอังกฤษอีกหลายคนนะครับที่ระดับ มีชื่อชั้นพอสมควรนะครับแต่ทีนี้เนี่ยในเมื่อผู้จัดการทีมมองเห็นตัวเขาแบบนี้นะก็ทำให้เขาสบายใจได้นะสุดท้ายอิงที่ผลงานครับผม โอเคครับไม่ได้ข่าวต่อไปนะครับเมื่อกี้พูดถึงมาคาแรชฟอร์ดด้วยนะก็ล่าสุดนะครับรอยคีนนะครับผมอดีตกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ออกมาพูดถึง นักเตะรายนี้นะครับอย่างแรชฟอร์ดนะแรชฟอร์ดนะครับเขาได้มีการอ้างนะครับถึง ฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างแย่นะครับตอนที่เขาเล่นอยู่กับยูไนเต็ดนะครับเขาบอกว่ายูไนเต็ดค่อนข้างที่จะด้อยค่าเขาแล้วไม่ค่อยเห็นค่าเขาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรเขาขนาดนั้นนะครับผมถ้าเราย้อนกลับไปนะครับในช่วงที่แรชฟอร์ดมีปัญหากับยูไนเต็ดนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของข่าว เกี่ยวกับแฟนบอลนะครับที่โจมตีเขาในเรื่องของความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็ ต้องบอกตรงๆว่าทางสโมสรก็ไม่ได้ออกมาบล็อกหรือมาอะไรแต่อย่างใดเท่าไหร่นะครับแต่นี่มันเป็นเรื่องปกติสำหรับยูไนเต็ดอยู่แล้วนะตั้งแต่ที่เล่นอยู่ในทีมนี้นะครับก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่เสมอนะครับถ้า สโมสรต้องออกมาปกป้องอะไรตลอดเวลาเนี่ยมันก็ดูประหลาดๆนะสำหรับสำหรับผมนะเพราะว่าต้องยอมรับว่าแมนยูเป็นทีมหนึ่งที่มีแฟนบอลมากที่สุดในโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะใจไม่ดีใจไม่แข็งเนี่ยนะครับใจน้อยเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับแล้วรอยคีนยังกล่าวต่อนะว่า ที่แรชฟอร์ดออกมาบอกว่ามันต่างนะครับมันต่างกับตอนที่เขาเล่นอยู่แคมป์นูนะครับเพราะบาร์เซโลนาค่อนข้างที่จะ เข้าอกเข้าใจเขานะครับแล้วก็รู้วิธีใช้งานเขาเป็นอย่างดีนะครับมันทำให้เลยเขามีฟอร์มการเล่นที่แตกต่างนะฮะรอยคีนก็บอกถึงกรณีนี้ว่าอย่าเอามาอ้างอีกเช่นกันนะครับเพราะว่าสิ่งที่เห็นก็เห็นอยู่แล้วนะครับในเรื่องของความมุ่งมั่น คือเติมเกมรุกนะแต่พอโดนเกมรับเนี่ยไม่ลงมาวิ่งมาช่วยนะครับอ่าอันเนี้ยคือปัญหาที่มันทำให้ใครๆก็เห็นนะครับแล้วเขาก็ ต้องคือแรชฟอร์ดอย่าโกหกตัวเองนะครับเพราะว่าตอนที่เขาเล่นอยู่บาร์ซ่าเขาค่อนข้างที่จะเต็มที่กว่าตอนเล่นกับแมนยูอันนี้มันเป็นเรื่องของตัวเขานะครับแต่รอยคีนนะก็วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมานะครับบอกว่าเขาก็แต่ตัวเขายอมรับว่าแรชฟอร์ดเนี่ยเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์นะครับและมีความสามารถมากๆนะครับคือถ้าเขายังวิ่งช่วยเกมรับด้วยวิ่งแบบมุ่งมั่นแบบนี้นะครับก็ไม่แปลกเขาไม่แปลกใจที่แรชฟอร์ดจะเป็นนักเตะคนหนึ่งที่อยู่ในระดับท็อปนะครับเพราะว่าด้วยความสามารถของเขาอันนี้เขายอมรับอยู่แล้วนะครับแรชฟอร์ดน่าจะมีปัญหาในเรื่องของจิตใจและความทุ่มเทมากกว่านะในมุมของรอยคีนนะครับผมรอยคีนก็ออกมาปกป้องสโมสรที่เขารักกันแหละนะครับว่าอย่าอ้างอิงแบบนั้นนะครับแรชฟอร์ดนาทีนี้ก็คือถูกบาร์เซโลนายืมตัวนะครับยังเป็นนักเตะถ้าเป็นทางการยังเป็นของยูไนเต็ดอยู่นะแต่ก็เชื่อว่าคงไม่อยากกลับมาแล้วนะครับอ่าอันนี้แฟนๆคิดเห็นกันยังไงบ้างก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับแรชฟอร์ดครับโอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับผมอีกหนึ่งนะครับปราการหลังนะครับที่เรียกว่าเกือบจะหมดอนาคตไปแล้วดีกว่านะหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บเรื้อรังนะครับผมสำหรับจอห์นสโตนนะครับผมอ่า แฟนๆบอลอังกฤษทุกคนก็คงรู้จักเขาดีนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นเซนเตอร์ตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหลังจากบาดเจ็บไปนานครับแล้วก็ถูกเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับปลุกใจนะครับให้กลับมาสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับจอห์นสโตนครับล่าสุดก็ติดทีมชาติอังกฤษนะครับแล้วดูฟอร์มแล้วเนี่ยน่าจะได้ไปลุยด้วยนะครับลุยเวิลด์คัพต่อด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับจอห์นสโตนนะครับเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์นะว่าเขาก็เชื่อแล้วเขาฟ้าหลังฝนมีอยู่จริงนะครับก็ช่วงเวลาที่เขาบาดเจ็บไปเนี่ยทำให้สภาพจิตใจของเขาค่อนข้างย่ำแย่นะครับแล้วก็ ต้องยอมรับว่าทีมชาติอังกฤษการแข่งขันมันสูงนะครับเมื่อคุณมีอาการบาดเจ็บไม่ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอนะครับก็จะมีนักเตะนะครับรายใหม่ที่มาทดแทนคุณได้ไม่ยากเย็นนะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าไม่ยากเย็นนะต่อให้คุณจะเคยเป็นคนสำคัญแค่ไหนนะครับเพราะว่า ทีมชาติอังกฤษนะครับค่อนข้างมีนักเตะที่ดีๆมากมายเยอะมากๆนะครับผมเขาก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่เราจะเห็นภาพจนชินตานะในการยืนคู่กับแม็กไกวร์นะฮะในยุคอ่าอย่าเรียกว่ายุคนึงดีกว่าเรียกว่าผ่านมาไม่กี่ปีนะครับประมาณ สองสาม ปีก่อนนะครับที่เขาเรียกว่าการันตีนะฮะแน่นอนตัวจริงนะครับแต่ตอนนี้ก็ลองมาแข่งขันแต่ที่แน่ตอนนี้บรรยากาศเริ่มดีนะครับอ่าค่อนข้างที่จะมีแววนะครับที่จะได้ลุย กับอังกฤษต่อไปนะครับในยุคของทูเคิลนะครับผมก็คงต้องลุ้นกันนะครับว่าเขาจะทำฟอร์มการเล่นนะครับสม่ำเสมอแบบนี้ดีๆเนี่ย ได้ดีแค่ไหนนะกับแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็ แอบเป็นห่วงเรื่องอาการบาดเจ็บนะครับว่าจะต้องไม่เกิดขึ้นอีกนะครับเพราะนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บนะครับมักจะเจ็บต่อเรื้อรังกันอย่างที่เรารู้กันนะครับก็หวังว่าเขาจะโชคดีนะครับแล้วก็ดีใจด้วยนะครับที่ได้กลับมารับใช้ทีมชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าจอห์นสโตนค่อนข้างที่จะเป็นเซนเตอร์ที่ไว้ใจได้นะสำหรับผมถ้าเวลาอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีๆมากๆนะครับเพราะว่า ทั้งลูก ตัดอากาศนะครับลูก อ่านลายบอลอะไรอย่างเงี้ยนะอ่านทางบอลค่อนข้างเก่งครับสำหรับจอห์นสโตนแล้วเป็นเซนเตอร์คนหนึ่งที่ขึ้นมาทำประตูได้บ่อยๆด้วยเช่นกันครับ โอเคครับมาที่ข่าวสุดท้ายนะครับผมหลายๆคนนะครับอาจจะคุ้นหรือไม่คุ้นนะครับสำหรับดิกดิกชันนะครับคนนี้เป็นกองหลังอดีตกองหลังของอาร์เซนอลนะครับผมได้ออกมาพูดถึงจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับ ในเรื่องของการที่เขาแปลกใจนะครับว่าทำไมมือหนึ่งของสิงโตคำรามนะครับถึงเลือกที่จะเล่นอยู่ในทีมเอเวอร์ตันนะครับซึ่งเขามองว่าอย่างพิกฟอร์ดเนี่ยนะครับสามารถย้ายนะครับไปอยู่ในทีมที่ใหญ่กว่านี้ได้นะครับหรือเป็นทีม top four top six ของอังกฤษได้เลยนะแต่เรายังคงเล่นให้กับเอเวอร์ตันนะทั้งนี้ทั้งนั้นพอออกมาออกมาพูดแบบนี้แน่นอนนะครับ ทางเอเวอร์ตันนะครับรวมถึงแฟนบอลไม่พอใจอยู่แล้วนะครับมีการที่โพสต์ตอบโต้นะครับว่าดิชั่นเนี่ยนะครับน่าจะ มีความรู้นะภูมิหลังของเรื่องฟุตบอลน้อยนะครับผมก็มีการอ้างถึงการที่เอเวอร์ตันเคยคว้าแชมป์ลีกสูงสุดด้วยแล้วก็ถ้วยต่างๆนะในอดีตนะครับก็เป็นหนึ่งทีมนะครับที่เคยประสบความสำเร็จใช้คำนี้ดีกว่านะครับไม่ใช่เป็นทีมที่ไร้ถ้วยเลยแต่อย่างใดนะครับเขาเคยยิ่งใหญ่มาก่อนนะครับแล้วก็ ถือว่าการที่ ดิชั่นออกมาพูดอย่างนี้ก็ค่อนข้างไม่ให้เกียรติสโมสรนะเขาเรียกว่าพูดไม่คิดนะครับเพราะว่าเป็นใครก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะการออกมาพูดแบบนี้นะก็ทำให้แฟนๆเอเวอร์ตันออกมาโจมตีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ สำหรับผมนะฮะแน่นอนครับพิกฟอร์ดมีดีพอที่จะอยู่ทุกทีมได้นะครับในลีกอังกฤษนะครับแต่สำหรับผมเวลามองไปที่เอเวอร์ตันนะครับเขาก็เป็นคนหนึ่งที่เหมือนโลโก้นะครับสโมสรเหมือนกันนะครับแล้วเขาเป็นถึงกัปตันทีมเอเวอร์ตันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะมีความสุขในการที่อยู่นะครับเป็นตำนานของที่นี่นะครับคล้ายๆกับเจมี่วาร์ดี้นะครับที่มีสิทธิ์ย้ายบ่อยมากนะครับกับเลสเตอร์แต่ว่าเขาเหมือนเป็นคนสำคัญของทีมนะครับเหมือน อ่าตอตตี้นะครับตอตตินะฮะที่อยู่กับโรม่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ต้องดูกันต่อไปครับ เพราะว่าพิกฟอร์ดเองนะครับเขาก็เป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอายุการ เล่นฟุตบอลของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ได้อีกนานนะครับผมช่วงในท้ายก็อาจจะไปหาความสำเร็จก็เป็นไปได้นะครับ แต่นาทีนี้เขาก็ยังมุ่งมั่นนะครับอยู่เอเวอร์ตันอันนี้ผมมองว่าน่านับถือด้วยซ้ำนะสำหรับผมนะครับสำหรับพิกฟอร์ดครับใครคิดเห็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับสำหรับกรณีนี้นะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้เพจของเราด้วยนะครับ Asia Bookie live thailand วันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ